ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
อ้าวเฮียสวัสดีครับ
ครับเฮ้ยเต็นท์เรามีรถ สวยๆถูกๆดีๆราคาประหยัดไหม
รถอะไรอะเฮีย
อ่ารถเก๋งอ่ะผ่อนเบาๆราคาเบาๆมีไหม
สักสามพันสี่พันใช่ไหม
อ่ามีไหม
แหม
พาเดินชมหน่อยดิ
ได้ได้ได้มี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 ไปไปเดี๋ยวไปดู
มามามา โอ้ย
เอาผ่อนสามพันกว่าบาทเนอะผ่อนสามพันกว่าบาทแค่
มา
เจ็ดสิบสองงวดมามาดูมาดู แหม ผ่อนถูกๆใช่ไหมรถบ้านมือเดียว ได้สามพันสามพันเลยนี่ นี่เลยครับผม
เอา
อ่า
โตต้าติดเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้ยใช้ดีนะรุ่นเนี้ย
แล้วบอกเลยว่าคันนี้นะไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนเลย รถมือเดียวเลยครับผม
โอ้โห
สวยๆเดิมๆทั้งคันสีเดิมๆ
มา
เดี๋ยวมาดูภายในดีกว่าว่าสวยแค่ไหนปะ
มามา
อ่ะ มาดูครับ เป็นไง
ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ
เดี๋ยวดูเครื่องครับผม ผมให้ดูเลยนี่คันนี้วิ่งมาแค่ รถปี สองพันเจ็ด นะ
อ่า
Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันเจ็ด วิ่งมา สองแสนสี่หมื่น กิโลครับผมเรามาดูเครื่องยนต์บ้างอะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราดูเลยว่าเสียงเครื่องเป็นไงนะ เป็นไง
อ่าเป็นไงเครื่องนั่นเนี่ย
นี่ ดู ภายในสะอาด
ผม
นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นไง ข้างในสะอาดมากครับผมเบาะขาวจั๊วเลยภายในไม่เหม็นอับนะแอร์เย็นมาก บอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยครับผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาท นี่แล้วดูเครื่องยนต์ครับ โหเครื่องยนต์เดิมๆเงียบมากเลยนะบอกตรง เงียบมาก หนึ่งจุดหก อี ครับผมตัวนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนเลยบอกเลยว่าฝากระโปรงยังเดิมเลยดูนี่ฝากระโปรงเดิมๆน็อตเดิมทุกอย่าง เดิมๆทั้งคันครับผมแล้วบอกเลยว่าแท้ทั้งทั้งคัน คันนี้ครับผมผ่อน สามพัน กว่าบาท เพียงแค่ หกสิบงวดเท่านั้นใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับอ่าสำหรับ
ผ่อนสามพันกว่าบาทนะครับไม่โม้นะ
ใช่ครับผม ไม่โม้ไม่โม้แล้วฟรีดาวด้วยฟรีดาวด้วยอ่ะ
สีดาวด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ออกรถเท่าไหร่ครับ
ออกรถศูนย์บาทครับผม
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทรับรถเอาไปเลยอ่าอ่า
มีคันไหม
มีครับเอาอยากได้อีกคันนึงเหรอ
ครับมามามา
อ่าอีกคันนึงไปไปเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวปิดคันนี้ก่อนเนาะ
อ่ะก๊อฟไหนอ่ะก๊อฟ
อ่ะนี่อีกคันหนึ่งครับผมสำหรับคันนี้เลยนะ Ford Fiesta คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยน้องขาวมุกเข้ามาใหม่ๆเลยกำลังชงอยู่อาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วสวยมากคันนี้ผ่อน สามพัน กว่าบาทเหมือนกันครับผมผ่อนเพียงแค่ สามพัน กว่าบาท
รถปีไหนอ่ะ
รถปี สองพันสิบสาม ครับผมปี สองพันสิบสาม ผ่อน สามพัน กว่าบาท Ford Fiesta ครับผมสวยๆเลย
ผ่อนสามพันกว่าบาทเองเหรอ
ใช่ครับผมผ่อน สามพัน กว่าบาทไม่เกิน สี่พัน เจ็ดสิบสอง งวดอ่าเจ็ดสิบสองงวดหกสิบงวดก็ยังผ่อน สามพัน กว่าบาทนะผมบอกเลยมา
โอ้โหน่าสนใจอ่ะ
แล้วฟรีดาวน์ด้วย
ฟรีดาวน์ด้วย
ใช่เดี๋ยวดูเครื่องยนต์หน่อย เครื่องยนต์โอเคไหมรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวกำลังให้ช่างเขาดูอยู่
ทำความสะอาดอยู่นะ
อ่าช่างเขาจะทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยเลยนะ สวยมากไม่เคยติดแก๊ส
สวยสวยสวย
ไม่เคยติดแก๊สเลยอ่า
แต่รับประกันนะไม่มีชนหนัก
ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน
น้ำท่วม อ้าวรถมือเดียวเลยนะ
รถมือเดียวมีเล่มให้ดูด้วยครับถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะ
อ่ารถมือเดียวเลย สุดยอดเลยครับ
ติงลี่เบสคาร์ครับผมที่นี่รับประกันรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติงลี่เบสคาร์ติดขนส่งสมุทรปราการครับผม
มากครับพี่ก๊อฟ
โอเคแล้วมาพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย